สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นี่ เมียฝรั่ง nsp Channel จ้ะพี่น้องคะ มื้อนี้สิมาเล่าอันหนึ่งสู่ฟังจ้ะพี่น้องคะ สิมาเล่าเรื่องสามี เอาหมู่มามา เอาหมู่มาเที่ยวเมืองไทยมาอยู่บ้านกับพี่นี่จ้ะพี่น้องคะ แล้วก็มันมันมีปัญหาจ้ะพี่น้อง ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าเขามาห้าหกปีจ้ะพี่น้องหกเจ็ดปี จนถึงปีที่แล้วเขาก็มาคือกันจ้ะพี่น้อง ปีที่แล้วเขาก็มา แล้วก็สร้างปัญหาจ้ะพี่น้องคะ สร้างปัญหา ก็เลยบอกสามีว่าเจ้าสิเอาไผมาน่ะ ถามข้อยเบิ่งก่อน เพราะว่า เพราะว่าพี่นี่เป็นคนสร้างบ้านจ้ะ เงินพี่นี่ทำงานมาพี่นี่สร้างบ้านจ้ะพี่น้องคะ ก็สิเว้าว่าพี่นี่สร้างบ้านแม่นบ่ฝรั่งผู้นี้มาสร้างปัญหาแม่นบ่ล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้สิเว้าสู่ฟังว่ามันเป็นเหตุการณ์จั่งใดจ้ะพี่น้องคะ เขาพากันไปเที่ยว เขามาอยู่ เขามาอยู่บ้านประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็ก็พากันลงไปเกาะช้างจ้ะพี่น้องคะ พาเขาลงไปเกาะช้างไปเที่ยว เอารถปิกอัพไปจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็ เขาสิเป็นคนที่ เห็นแก่ตัวคัก เพราะว่าพี่นี่เป็นรถแม่นบ่จ้ะ ลงไปเกาะช้างแม่นบ่ตามธรรมดา เขาก็เสียหลายกว่าเราเดะจ้ะพี่น้องค่าค่าน้ำมันเนาะจ้ะเนาะพูดถึง ค่าน้ำมันเขาต้องเสียให้หลายกว่าของเราจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราเป็นรถเราเป็นรถ แล้วเรามาเสียค่า ค่าน้ำมัน ครึ่งต่อครึ่งกับเขาจ้ะพี่น้อง ตามธรรมดาเขาต้องเสียหลายกว่าเราเพราะว่าเราเป็นรถอยู่แล้ว การสึกหรอของรถของเราอยู่แล้วจ้ะพี่น้องค่ะแม่นบ่ล่ะ อันนั้นก็บ่พอใจ อันนี้เรื่องเรื่องนี้ก็บ่พอใจปานใด แล้วมาเกิดเรื่องอยู่เกาะช้างอีกจ้ะพี่น้องค่ะ มาเกิดเรื่องอยู่เกาะช้างอีกจ้ะพูดถึง บัดทีนี้เพิ่นก็เลิกกับผู้สาวอยู่ เพิ่นก็กำลังเลิกกับผู้สาวเพิ่นจ้ะพี่น้องค่ะ ผู้สาวเพิ่นอยู่อยู่บ้านเดียวกันกับ กับพี่นี่นี่ล่ะจ้ะ เป็นเพื่อนพี่นี่เพิ่นเลิกกัน เพิ่นเลยไปหาผู้สาวอยู่เกาะช้างจ้ะพี่น้อง พี่นี่เป็นผู้ติดต่อให้ ติดต่อผู้สาวอยู่เกาะช้างเป็นหมอนวดจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ เขาก็เอาผู้หญิงออบผู้นี้ผู้หญิงผู้หญิงผู้นี้มานอนนำจ้ะพี่น้องค่ะออบผู้หญิงที่เป็นหมอนวดมานอนนำคืนแรกจ้ะพี่น้อง คืนแรกเขาก็เขาก็ให้สองพันจ้ะพี่น้องค่ะก็ดีอยู่ให้สองพันแต่ว่าพี่นี่ว่ามันหลายเกินไปเป็นหยังคือบ่ให้คืนละพันแล้วบัดนี้ก็เลยว่าให้เขามาอีกคืนหนึ่งว่าซั่นให้เขามาอีกคืนหนึ่งบัดที่นี่คืนที่สองมาบ่ให้เขาพี่น้องค่ะบ่ให้เขาบ่ให้เขาอั่นบ่จ่ายค่าตัวของเขานะจ๊ะพี่น้องบ่จ่ายค่าตัวผู้หญิงอั่นที่เขาให้มานอนนำวันคืนที่สองแล้วผู้หญิงเขาก็อยากได้เงินเด้จ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาเขาต้องเขาต้องเสียเสียเวลาในการมาอยู่นำผู้ชายผู้นี้จ้ะพี่น้องเขาต้องเอาเงินเพราะว่าเขาเป็นหมอนวดเขาอยู่ร้านเขาก็ได้เงินอยู่แล้วแม่นบ่จ้ะพี่น้องคะแล้วบัดนี้บ่บ่ให้เงินเขาพี่นี่ก็เลยไปเคาะประตูไปเคลียร์ปัญหาไปเคลียร์ปัญหาทุกอย่างไปเคลียร์ปัญหาที่ว่าเป็นหยังคือบ่ให้เงินผู้ผู้หญิงผู้นี้เอาเขามานอนนำแล้วแม่จ้ะบัดนี้เขาเขาเลยปิดประตูใส่หน้าพี่นี่ตึงเลยพี่น้องพี่น้องคะมารยาทบ่ดีมากๆเลยมารยาทบ่ดีจ้ะพี่น้องคะเพราะว่าพี่นี่ให้อยู่บ้านฟรีหาอยู่หากินให้กินแบบซักผงซักผ้าให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะพี่น้องแล้วเขาก็มาอยู่นอนอยู่บ้านแบบว่าเป็นเสียแต่ค่าอยู่ค่ากินค่าค่าบ้านพักอิหยังบ่ได้เสียจ้ะพี่น้องปานโรงแรมชั้นหนึ่งเลยบ้านพี่นี่นั่นน่ะแม่นบ่ล่ะบาดที่นี่ปิดประตูปิดประตูโรงแรมใส่หน้าพี่นี่ตึงเลยฉันบ่มีความสิเว้ากับเธอเขาเว้ากับพี่นี่จั่งซี้บัดนี้พี่นี่เลยว่าพี่พี่นี่บ่เข้าใจเป็นหยังเพิ่นคือว่าจั่งซี้ก็เลยไปคุยกับสาวสาวอั่นหมอนวดคนนั้นว่าเขาบ่ให้เงินหรือแม่นพี่บ่เข้าใจเขานะพี่นี่เลยไปถามอีกพี่นี่เลยไปเคาะประตูป๊อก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 อยู่โรงแรมจ้ะพี่น้องคะแล้วบัดนี้หมู่ของสามีที่ว่าสร้างปัญหาน่ะจ้ะก็อั่นมาเปิดประตูเธอเป็นหยังคือบ่ให้เงินเขาพี่นี่ถามเขาจั่งซี้ถามผู้ชายผู้นั้นถามหมู่แฟนแหมจ้ะพี่น้องคะเขาก็เลยว่าฉันบ่มีแนวสิเว้าฉันบ่มีแนวสิให้เลยปิดประตูใส่หน้าพี่นี่ปึ้งอีกเที่ยหนึ่งพี่น้องคะป๊าดพี่นี่เสียใจขนาดเลยพี่นี่เสียใจหลายบาดที่นี่ถึงถึงเวลากลับ ก็ขึ้นรถกับพี่นีกลับ ขึ้นรถกับขึ้นรถพี่นีนั่นล่ะจ้ะแต่ว่าพี่นีบ่ได้ไล่ลงรถเด้อจ้ะพี่น้องคะ พี่นีบ่ได้ไล่ลงรถ พี่นีก็เอาไปฮอดขึ้นเรือเฟอร์รี่ขึ้นหยังเรียบร้อยเอารถขึ้นเรือเฟอร์รี่แล้วพี่นีก็ไปนั่ง ก็ไปนั่งรับอากาศเย็นๆอยู่อยู่ชั้นข้างบนจ้ะพี่น้องคะ บัดทีนี้เพิ่นเลยมาขอโทษพี่นี แฟนพี่นีคุยกับเขาว่าให้ไปขอโทษพี่ จ้ะพี่น้องคะเขาเลยมาขอโทษพี่พี่นีเลยว่าฉันบ่ยอมยกโทษให้เธอ เพราะว่าบ้านของฉันเปิดประตูรับเธอตลอดเป็นหยังเธอจั่งมาปิดประตูใส่หน้าฉัน สองเทื่อจ้ะพี่น้องคะ บัดทีนี้พี่นีก็เลยพี่มีมีนำมี ไลน์ ของผู้ผู้หญิงบาร์ผู้นั้นจ้ะพี่น้องคะ ผู้หญิงอั่นหมอนวดผู้นั้นพี่นีบอกว่าอย่าฟ้าวบล็อก อย่าฟ้าวบล็อกเอ่อ ไลน์ พี่เด้อบอกเขาบอกผู้หญิงผู้นั้นเดี๋ยวพี่สิเคลียร์ปัญหาให้ เดี๋ยวขี้เดี๋ยวพี่สิเคลียร์ปัญหากับผู้ชายผู้นี้ให้จ่ายเงินให้โต สองพัน บัดทีนี้ พี่นีก็เลยส่งข้อความอั่นนอนอยู่โรงแรมฮอด กลับคืนมาฮอดปักธงชัยเด้พี่น้องค่ะ กลับคืนมาไปนอนอยู่ปักธงชัย นอนอยู่โรงแรมก็เลยส่งข้อความพี่นีน่ะส่งข้อความไปหาผู้ชายผู้นั้นอยู่ในอยู่ในโรงแรมเดียวกันล่ะจ้ะพี่น้อง ผัวก็นอนอยู่อยู่นำพี่นีแล้วก็เพิ่นก็นอนห้องเพิ่นเนาะจ้ะเนาะพี่นีก็เลยส่งข้อความไปบอกอั่นผู้ชายผู้นั้นว่าผู้อั่นหมู่แฟนน่ะว่า อั่น เธอต้องจ่ายเงินให้เขาเดะ เพราะว่าฉัน ฉันยังฉันติดต่อกับผู้หญิงผู้นั้นอยู่เธอต้องเอาเงินให้เขา บัดนี้เลาเลยเลาเลยส่งข้อความมาเท่าใดว่าซั้นว่าเขาขอสามพัน บัดนี้พ่อใหญ่ ผู้ชายผู้นั้นเลยว่า ฉันขอเบิ่ง ไลน์ เธอแหน่ว่าซั้น ย้านพี่นีงุบงิบซะใดบุย้านพี่นีงุบงิบจ้ะพี่น้องคะพันหนึ่งแม่นบ่ล่ะ ถ้าซั้นฉันสิให้สองพันว่าซั้นว่าฉันมีแค่นี้ว่าซั้นว่า ฉันมีแค่นี้ว่าซั้น บัดทีนี้ พี่นีก็เลยขอนำเบอร์ของเบอร์ธนาคารของผู้หญิงผู้นั้น แล้วบัดนี้ เขาก็เลยเอาเงินให้พี่นีพี่นีเลยโอนเงินเจ้าของไปให้เขาสองพันจ้ะพี่น้อง ขนาดพี่นีบ่รู้จักเขาเดะจ้ะพี่นีต้องทำสิ่งที่สุถูกต้อง เขามาเหยียบหยามน้ำใจผู้หญิงไทยบ่ได้ ถึงเขาสิเป็นผู้หญิง อ่านวดหมอนวดอิหยังก็ช่าง สิมาหยามน้ำใจ ผู้หญิงไทยบ่ได้เพราะว่าเขาก็ เสียสละมาอยู่นำสองคืนจ้ะพี่น้องคะ เป็นหยังคือบ่ให้เขาพันหนึ่งคืนแรกเป็นหยังคือให้เขาสองพันคืนที่สองเขาก็อยากได้สองพันคือกันพี่น้องคะ ซุมื้อนี้พันหนึ่งบ่หลายดอกจ้ะพี่น้องค่าโตผู้หญิงน่ะจ้ะพี่น้องคะ แม่นบ่ล่ะ บัดทีนี้ บัดทีนี้พี่นีก็เลยโอนเงินไปผู้หญิงผู้นั้นก็เลยปัญหาก็เลย ก็เลยหมดปัญหาแต่ว่ามาถึงบ้านแล้วเขาอยู่บ่ได้บัดนี้เขาสิอยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้องคะเขาสิอยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งอยู่บ้านของพี่นี่กลับคืนมาจากอั่นเกาะช้างแล้วสิมาอยู่อุดรนำกันค่ะพี่น้องคะบัดอยู่บ่ได้อยากอายอยากอายอั่นพี่นี่จ้ะพี่น้องคะบัดทีนี้มื้อเขาสิเมียเขาสิไปนอนอยู่เขาสิไปจังหวัดเลยเขาไปจังหวัดเลยจ้ะพี่น้องค่ะแล้วก็ในวะใน holiday งวดนี้แฟนให้เขาให้เขาจ่ายคืนละสามร้อยค่านอนอยู่นี่จ้ะพี่น้องเขาว่าเขาบ่นอนอีกอาทิตย์หนึ่งเขาขอเงินคืนว่าซั่นว่าพี่น้องค่ะแฟนพี่แฟนพี่นี่เครียดว่าซั่นฉันสิบ่ขอเงินนำเมียฉันให้เธอฉันสิเอาเงินฉันเองให้เธอว่าซั่นแฟนว่าบัดทีนี้ก่อนเขาสิเมียอั่นคืนนั้นแฟนพี่นี่เลยให้พี่นี่ไปนอนอยู่บ้านน้องสาวบ่ให้เห็นหน้ากับบักอันนี้เลยบ่ให้เห็นหน้ากับกับผู้ชายคนนี้เลยจ้ะพี่น้องค่ะนั่นล่ะเรื่องมันเรื่องมันเกิดที่ว่าเอาคนมาเอาหมู่มาจากเขาเป็นคนฝรั่งเศสจ้ะบ่ได้แม่นคนสวิสจ้ะพี่น้องค่ะผู้ชายผู้นั้นปัญหาที่เอาคนเอาหมู่มาทุกปีทุกปีทุกปีผู้เก่าล่ะจ้ะพี่น้องค่ะจนถึงสิบปีมานั่นน่ะเป็นสิบปีแต่ว่าเขาก็บ่มาซุปีดอกจ้ะพี่น้องเขาก็มาอั่นสองปีมาเทื่อหนึ่งห่าลางเที่ยก็มาติดต่อกันจั่งซี้นะพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่น่าบ่น่าสิมาเฮ็ดกับพี่นีจั่งซี้เพราะว่าพี่นีเป็นผู้เป็นผู้ดูแล take care เป็นผู้ดูแล take care เขาเวลาเขาอยากดื่มกาแฟเวลาเขาอยากกินข้าวเวลาเขาสิซักผ้าเวลาเขาสิไปไสก็ต้องใช้รถพี่นีอยู่แล้วจ้ะพี่น้องคะเขาคือสิคิดว่าเขาคือสิคิดว่าเป็นมีแต่เงินสามีของของพี่นีที่ที่มาสร้างบ้านแต่ว่ารู้ไหมว่าเป็นเงินของพี่นีถ้าถ้าสมมุติว่าพี่นีบอกเขาแฟนแฟนพี่นีก็สิเสียหน้าจ้ะพี่น้องคะแฟนก็เลยให้ไปนอนหม้องอื่นให้พี่นีไปนอนหม้องอื่นเพราะว่าเดี๋ยวพี่นีสิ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 แตกระเบิดนะพี่พี่น้องพี่นีสิระเบิดเพราะพี่นีเก็บเก็บอั่นความเจ็บปวดไว้บ่ได้พี่นีสิระเบิดมาจั่งซี้จ้ะพี่น้องเขารู้จักใจพี่นีเองดีจ้ะพี่น้องคะมันเป็นจั่งซี้ล่ะฝรั่งอั่นงี่เง่าก็มีเดะจ้ะพี่น้องคะพี่น้องเอ้ยงี่เง่าพี่ฝรั่งคล้ายๆฝรั่งขี้นกจ้ะพี่น้องคะ โอเคนะคะ ปัญหาก็มีจั่งซี้ล่ะจ้า ปัญหาที่ว่าเพิ่นเอา แฟนเอาหมู่มา มาเที่ยวเมืองไทยก็บ่ดีปานใดดอกจ้ะ ถูกรำคาญพี่น้องคะ แบบบ่เป็นส่วนตัวจ้ะพี่น้อง โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นี่แหน่เด้อจ้า ปัญหาเล็กๆน้อยกับบ่แม่นเล็กๆน้อยๆดอกจ้ะ ปัญหาใหญ่อยู่แต่ว่าก็ลงเคลียร์ปัญหาได้เรียบร้อยแล้ว เลาก็สิบ่มาอีกเมืองไทยจ้ะพี่น้องคะ แต่ว่าแฟนก็ติดต่อกันกับเขาอยู่แต่ว่าบ่ให้มาบ้าน งี่เง่าแบบนี้บ่ให้มาจ้ะพี่น้องคะ ถ้าสิมาก็ต้องถามเราก่อนว่าผู้นี้สมควรสิมาบ่ บางคนยากเด้อจ้ะพี่น้อง ยากหยังติ ฉันบ่กินอันนั้น ฉันบ่กินอันนี้ ฉันบ่ไปนั่น ฉันบ่ไปนี่ ฉันกินน้อยๆเฮ็ดแนวกินหลายๆก็กินน้อยๆเป็นตาเสียดายพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ พี่นี่ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อค่ะ พี่นี่สิขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปแล้วนะคะ พี่นีเมียฝรั่ง nsp channel ไปแล้วนะจ๊ะ ฝากความรักไปให้ทุกคนด้วยนะคะ แล้วคลิปละคำไม่มีเหรอคะวันนี้ อุ้ยคลิปละคำก็ไปแล้ว เอ่อคลิปละคำนะคะ ขวดน้ำ bouteille bouteille นะคะ ลืมคลิปละคำพี่น้องคะให้ความรู้คลิปละคำจ้ะพี่น้อง โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากความรักไปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ